สวัสดียามเช้าครับ สวัสดียามเช้า สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ เห็นก่อนบ่ <laughs> หนาว โอ้ย เสียงอัน กระเจ้าอันนี้บ่ เอาเสื้อเข้าข้างในก่อน มันถืกพื้น หนาวพี่น้องเอ้ย อัน มือแห้งหมด มือแตกหมด ใกล้โพด ใกล้โพด หนึ่ง สอง สาม ออกกำลังกายวันอาทิตย์เนาะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 เล่นลูกกลิ้งคลายหนาว 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 หมุนปานลูกข่าง 45 46 47 รถหลายหลายมื้อนี้ เขาปิดถนนหลายเส้นนะ 48 49 50 เขามีวิ่ง งานวิ่งนะ 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70โอ้ย คลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันใหม่มื้อหน้านะครับ สวัสดีครับ